จ๊ะเอ๋ โอ้โห วันนี้เรามารีวิวกันนอกสถานที่นะครับ ในบรรยากาศที่แบบหนาวๆ เย็นๆ ฮ่าฮ่าฮ่ากับ California Red Blend Wine นะครับ สไตล์นี้ก็แต่ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Bodyguard นะฮะ สีสันของฉลากก็มาในแนว art สไตล์อเมริกาจ๋าเลยนะครับ ตัวนี้ปี 2020 นะฮะ เมื่อกี้จริงๆแล้วชิมเป็นนิดหน่อย ก็น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจคอไวน์ชาวไทยเรานะฮะ สีนะครับสังเกตได้เลยว่าเป็นม่วงเข้มเลยนะครับนะฮะ แล้วก็เป็นองุ่น 3 สายพันธุ์นะฮะ มีกาเบเน่ซาวิญอง เมอโล แล้วก็มีพิโนนัวเข้าไปด้วยนะฮะ กลิ่นนี่คือหอมมากนะครับ กลิ่นแบบหอม หอมละมุน หอมเหมือนแบบองุ่นสุกๆ กลิ่นลูกเกรด ไอ้ลูกเกรดว่ะ ลูกเกดอีกอะนะฮะ อ่ะ ดู taste ดูนะฮะ วันนี้เสิร์ฟกับจิ้นตอย โอ้ หอม หอมแล้วก็มีหวานแต่ไม่ปะแล่มอะ หวานแล้วก็ตบท้ายด้วยฝาดติดเพดานพอสมควรเลยนะครับ นี่ยังไม่จบเลยไวน์ตัวนี้ เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ รสชาติรับรองว่าถูกใจคนไทยแน่นอนสไตล์นี้นะฮะ ลองดูครับ